อันแรกเนี่ย Fu Shou Yuan
อืมอื้อหือสำเนียงได้ค่ะสำเนียงได้
อ่ะทีมงานบอกเฮ้ยใช่เหรอเนี่ย
<laughs> ทำอะไรคุณเผาอันนี้น่าสนใจ
<laughs> อาจจะพูดผิดก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรถ้าพูดชื่อผิดขออภัย
จริงจริงๆของเรา
หนึ่งสี่สี่แปดจำไว้เลยนะครับ
หนึ่งสี่สี่แปด
ธุรกิจคืออะไรครับ ตรงตามคอนเซปต์ปีเตอร์ลินเลย
ธุรกิจที่จำเป็นต้องใช้ต้อง
ธุรกิจที่คนไม่ค่อยอยากจะทำธุรกิจ
ต้องมี อ๋อเป็น unique เหรอคะเป็น unique ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยมีคู่คู่แข่ง ธุรกิจใช่ใช่ครับ เช่นธุรกิจเก็บขยะ ธุรกิจอะไรที่มันแหวะแหวะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ไม่ได้ดูเซ็กซี่ คนไม่ค่อยอยากจะทำอะไร
ค่ะคนนี้ทำ
ฟู่ชูหยวน ธุรกิจจัดงานศพ
อื
ทำ funeral คนจีนเขาต้องนี่ไง
ม อืม
อะไรนะ
จัดงานศพอะเหรอคะ
จัด สุสานใหญ่
สุสานโอเค
ๆเหมือนอ่าคนจีนที่ประเทศไทยก็จะมีฮวงซุย
อ่าอ่าอ่า
สุสานไปอยู่ที่นู่นที่นี่
อ่าอ่าอ่า
ที่นี่รับจัดสุสานดูแลเหมือน property management นะครับคุณอ้อ
อืม อ๋อ
เหมือนมีคอนโด
อ่าอ่าอ่า
แล้วคนนี้คอยดูแล
อ่ะมีการจอง มีจองที่ทำเล
จองที่ทำที่ซื้อจัดงานศพจัดพิธีศพอย่างยิ่งใหญ่
ดีๆอ่ะ ข้างหลังเป็น ใช่ไหมเพราะว่าจะต้องมี location ข้างหลังเป็นน้ำเอ้ยข้างหลังเป็นภูเขาข้างหน้าเป็นน้ำต่างๆมีอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องจำเป็นต้องใช้
ข้างหน้าเป็นน้ำอ่า ซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ย
อืม
ไม่ไม่ได้ทำแค่ในฮ่องกงนะครับทำจีนแผ่นดินใหญ่
ค่ะ อ๋อ
อ่าเพราะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าถ้าคนจีนตาย
ค่ะ
ก็จะใช้เขาเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
อ่าก็เป็นเจ้าใหญ่เหมือนกัน
ก็จำเป็นนะจำจำเป็นเกิดแก่เจ็บตายเกี่ยวข้อง
เป็นแบบนั้นใช่ ใช่แต่ก็อย่างที่บอกนะต้อง disclaimer นะก็คือเป็นเหมือนพรีเมียมหน่อยคือไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะใช้
ค่ะ
service เขาขนาดนั้น